เอาละครับ มหกรรมวิ่งฉลองเซ็นทรัลปิดนะครับ ต้อนรับการปิดของเซ็นทรัลนะครับ เตรียมเคลียร์ทาง เอาละครับ <laughs> เอาละครับไป มหกรรมที่ไม่ได้เห็นมานานแล้วนะครับ <laughs> จะทันไหมนั่น ครับมหกรรมการวิ่ง ต้อนรับเซ็นทรัลจะปิดแล้ว